สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำการอุดรอยรั่วพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ถัง บัวรดน้ำนะครับ เราก็จะอุดด้วย กาวมหาอุดทำเองนะครับทำยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลย นี่นะครับก็เป็นถังน้ำฝักบัวนะครับพลาสติกนะครับที่นี่มีรอยแตกนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรอย ร้าวนะครับ ซึ่งเราใช้งานมานานนะครับ ก็จะ แตกร้าวเป็นธรรมดานะครับ คลิปนี้เราก็จะมา อ่าปะนะครับ รอยแตกนะครับด้วย กาวมหาอุดนะครับทำเองนะครับ แบบง่ายๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเตรียมกระป๋องน้ำนะครับ ตัดมาแบบนี้ น้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า น้ำมันเบนซินนะครับ หรือว่าทินเนอร์นะครับ ก็ดีนะครับ นี่นะครับนำมาใส่นะครับ พอประมาณนะครับ นี่เลยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โฟมนะครับ ให้เรานำโฟมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับ พอใส่ลงไปนะครับ โฟมเขาจะละลายนะครับ เป็น เนื้อ กาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ไป เยอะๆนะครับ ใส่ให้อ่าพอประมาณนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ การที่เราทำแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยอ่า ลดมลพิษด้วยนะครับ เราไม่ต้องนำโฟมไปเผานะครับ ให้เกิดมลพิษนะครับ เราสามารถนำมาทำเป็นกาวนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ประจำบ้านของเราได้เลยนะครับ กาวมหาอุดตัวนี้นะครับ เราสามารถนำไปอุดรอยรั่วนะครับ ของหลังคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาสังกะสีเมทัลชีตนะครับ หรือว่า หลังคากระเบื้องนะครับ ก็สามารถอุดได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับเราก็ละลาย ตามความต้องการของเรานะครับ ผมก็จะละลายแค่นี้นะครับ พอแล้วนะครับ ส่วนตัวน้ำมันนะครับที่เหลือนะครับ เราก็สามารถเทเก็บคืนได้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นประจำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เทเก็บคืนไปเลย เหลือแต่เนื้อกาวไว้นะครับ น้ำมันเก็บ นี่เลยนะครับ พอเหลือแต่กาวนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ นำมา อุดรอยรั่วนะครับ ของถังได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะอุดจากทาง ด้านในก่อนนะครับ แล้วก็นำกาวนะครับ เข้าไป อุดนะครับ ด้านในเลยนะครับ ยาด้านในแล้วก็มายาด้านนอกนะครับ นี่นะครับ ยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จนกว่า เขาจะแห้งนะครับ นี่นะครับ กาวแห้งนะครับ ก็จะ แข็งนะครับ ติดแน่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แน่นมากนะครับ นี่ครับ จะติดแน่นนะครับ แข็งเลยนะครับ นี่หินเจียนะครับ ตัด ยังไม่ค่อยอยากจะเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ติด แน่นนะครับ แข็งเลยนะครับ แล้วดูด้านในนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปทดลองใส่น้ำนะครับ ใช้งานกันดูนะครับ นี่นะครับ ไม่มีน้ำนะครับรั่วซึมนะครับ ออกมานะครับ จากรอยปะนะครับ ที่เราทำการปะนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ รอยปะนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า บ้านท่านผู้ชมนะครับ มีพลาสติกนะครับที่แตกๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำกาวนะครับ มหาอุดนะครับ ที่เราทำเองนะครับ ผสมโดย โฟมนะครับ ผสมกับ น้ำมันนะครับ ที่ ตามที่ผมทำให้รับชมนะครับ ก็สามารถนำปะพลาสติกแตกนะครับ แบบนี้นะครับ แน่นนะครับ แข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดดียิ่งกว่ากาวซิลิโคนนะครับ ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันแน่นนะครับ แล้วก็แข็งติดพลาสติกเลยครับ จะทนทานมากๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ